เฮ้ยกูรอจับให้นะ กูรอจับแล้วเพื่อน เฉียดแล้วเฉียดแล้ว โอเครอดอยู่ โว้โว้ ใจเย็นเพื่อน กูหมดมุกแล้ว แตกไปดิ สวย ยังไงล่ะเพื่อน เอาเรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ double kill ตายตายตาย เอา สวยดิงี้ เอา double kill Hello มีใครอยู่ไหม ไม่มี เฮ้ย เอาเอ้ย โอ้ อะไรวะนะอยู่ดีๆออกมาจากตรงนั้น กูว่ากูเช็คแล้วนะ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อเลเตอร์ถึงก่อน ดักพุ่มดีกว่าวะ เพื่อจะเจอ นี่ไง ครึ่งหลอดไปดิ เพนจบล่างปะ เมื่อกี้เห็นเดินผ่านมาแวบๆ เฮ้ย ไม่โดน เสียงใครพูดวะเนี่ย ไม่โดน เฮ้ย ยังไงเอ้ยมันมี เฮ้ยมันมีจับแล้วนะ มีจับแล้วเพื่อน มึงก็โลกันจัดเหมือนกับกูว่าถอยเถอะ นี่ไง จะตายดิ เฮ้ยเลเตอร์ เฮ้ยกูรอจับให้นะ กูรอจับแล้วเพื่อน เฉียดแล้วเฉียดแล้ว โอเครอดอยู่ เกือบไป อิฟเน็ตกูรอดไหมนะ น่าจะรอดนะ โอเค เอาด้านบน เล่าโดนซะแล้วโดนเอมิลี่เตะก้านคอไปที หลับเลย จะไปดักขากลับดีกว่า เงียบไว้เงียบไว้ จะไปบอกใครนะเงียบไว้นะ เงียบไว้ โหแม่ง เหมือนกูเกาให้มันอะ ไม่ได้เจ็บอะไรเลย มาหลอดอยู่ไหนวะ เฮ้ยแม่ง คุณในเลยเหรอ เฮ้ย ยังไงเล่าไม่โดนเลยกูเนี่ยยังไง โอ้แม่งลอดช่องสิงคโปร์จริงอะ ไม่โดนใครเลย เฮ้ยจะแย่งเหรอเอาไม่ทันละน้องโอ้โหช้าไปนิด โซนให้ได้นะเดี๋ยวโดนปิด เฮ้ย โหเดี๋ยวโดนจับ เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน โอ้โห เมื่อกี้จะเล่นจังหวะ ฉาบฉวย กลายเป็นซวยไปเลย แม่งทีมคงด่าพ่อกูในใจแล้วมั้งเนี่ยอ้าวยังไงยังไง แปะอ้าว ไม่ตายเว้ยมีแข่งเหรอ เล่นเยอะก็ไม่ดีด้านล่างอ่ะ ฝืนเกิน อุ้ย ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ ยังไงเอ่ย มีใครหรือเปล่า เฮ้ย มีไหมไม่มี อ้าว ยังไง โว้โว้ ใจเย็นเพื่อน กูหมดมุกแล้ว แตกไปดิ สวย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะนะ อุ้ย ไอ้เหี้ยกูลั่นฟิกเลย ก็คนมันกลัวอ่ะเนาะ ก็ต้องลั่นไว้ดิ อ้าวด้านบน เสียนะด้านบนเสียนะ ล่างกูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย กูด้วยช่วยอยู่เพื่อน โหไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ยังไงล่ะเพื่อน เอาเรียบร้อยเราเอาแลกคืนได้นะ เดี๋ยวกูโซนให้ กูจะตายไหมเนี่ยถ้ากูไปโซนอะ เอานี่ปะเพื่อน ตีป้อมแล้วมาเอานะ ไม่น่าได้แล้ววะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ซิลอยู่ซิลยังอยู่ กูนึกว่าซิล กูลืมมองซิลอะเอาง่ายๆ เฮ้ย เฮ้ย bro มันยืนย่อมย่อมมองอะไรตรงนี้ มันตีบูชิงโชคโอ้โหโชคตายไปแล้ว มันมีจับนะ เฮ้ย มาดีมาดีเข้ามาดี อุ้ย โอ้โหโดน เฮ้ยอีฟเน็ต เอาว่ะ แทงสายดันป้อมมาแล้ว ตรงนี้เราก็โซนๆได้นะ อ้าวเอ้ยยังไม่กลับมาอีกเหรอกูนึกว่ากลับมาแล้วนะ โอ้โหฆ่าได้ด้วยเว้ยเฮ้ย เอลสุ เมื่อกี้อยู่ เมื่อกี้ยังอยู่นี่ กลับบ้านยังวะ อะไรอะไรอะไร อุ้ย โดดเลยเหรอ เฮ้ย จะโดนจับ ไม่ทันหรอก ยังไงโอ้แม่งฟิกว่ะ เฮ้ย โอ้โห ติดตามตัว หงอยเลยดิกู ออกนี่ดีกว่า อุ้ย นี่กูเผลอแป๊บเดียวบวกอีกแล้วเหรอ ใจเย็นเพื่อน ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี ไม่เอา พอ เคลียร์คลิปก่อน เพื่อนเราตายสองไม่เอาดิ อะไรแล้ว กูขอโทษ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 โอ้โห แล้วกูแหลกด้วยเมื่อกี้ เกือบเดี้ยง โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ อะไรกับตรงกลางนักหนาวเนี่ยมึง รู้จักโยกย้ายบ้างก็ได้เพื่อน ดูแล้วดูแม่งยืนดิ โอ้โห เหมือนมึงไม่เคยเจอกันเนาะ ยังไง เฮ้ยเราเคลียร์ รีบเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเค ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฮู้ กูเจ็บว่ะ ยังไงเล่า แตกไปดิ เฮ้ยอยู่เคลียร์กลางดิเพื่อน ดูเคลียร์เอง โอเคได้ว้าว อะไรแวบๆมันไม่ได้มาหากู เออ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน กูไม่เล่นกับตัวนี้เพื่อน พอแล้วนะตรงกลางเนี่ยใจเย็นๆกันหน่อยนะ เกิดมาทีไรเห็นมึงบวกกันทุกที นี่แน่นี่แน่ อ้าวเสียช็อก ไปแล้วครับหนึ่งอันติ คูดาวกี่วิวะ มันน่าจะอยู่ล่างกันเยอะอยู่นะ โอเค เพนเข้ากลางแล้วเมื่อกี้ มันไม่มีช็อกนะ แต่ เล่นได้ไหมวะเนี่ย ล่างต้องเคลียร์ล่างเหรอเฮ้ยพอก่อน โอ้แทงกูจะตายเอ้ยเดี๋ยวเหี้ยจังหวะโดดเข้ามาแล้วแหละ กูไม่มี skill ขัดแล้วว่ะ โห เคลียร์ได้ปะ โอเค อุ้ยเรียบร้อยครับ shutdown มันมีจับปะเนี่ย กูอยากโดดใส่นะแต่ ไม่รู้ cooldown จับว่ะไม่รู้ว่ามันจับใครไปหรือยัง ไม่อยาก ห้าวแล้ว ตอนเนี้ย เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ double kill โอ้โห เห็นไหมมันยังมีจับเมื่อกี้ โอ้ดีช็อตแรกไม่พุ่งเข้าไป ช็อตแรกเราไม่มีเพื่อนคอย ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆไง ช็อตนี้เออร์ลี่อยู่ข้างๆจับก็จับไปดิ ตีป้อมไม่ได้เหรอเพื่อน โหไม่ได้ อะไร มึงก็เอาสุดเกินไอ้นี่ เฮ้ย ถอยถอยถอย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โอ้โห ให้ดาร์กมันชะลอก่อน ไม่ต้องเคลียร์คลิปไม่ต้องเคลียร์คลิปโอ้โหเคลียร์ไปแล้ว ไม่เป็นไร มันก็มาเคลียร์อยู่ดีแหละ อ้าวอ้าว เฮ้ยระวังนะ เชิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยนะสวยนะ อู้สวยอะไรล่ะ ตายตายตาย อ้าวอ้าวอ้าว สวยดิงี้ เอา double kill double kill เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาเคลียร์มันจะมาเคลียร์ มาดูคลิปหน่อยโอเคมันกลับบ้านแล้วเฮ้ย สวย เอาจบนะเงี้ย จบนะ อย่าให้มันเคลียร์พอ กูนี่แข็งเลย โหมันเคลียร์ได้ว่ะ โอ้โห ขอโทษเลย ใจเย็นๆดิวะหมายถึงกูเนี่ยใจเย็นๆไอ้เชี่ยเมื่อกี้ไม่มี มึงจะกดแข่งเร็วไปทำไมวะเนี่ยกูเนี่ย มันยังไม่ได้ทำอะไรกูเลยกูกดแข่งแล้วเนี่ย ขอโทษ เฮ้ยด้านซ้าย ตายได้นะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดักได้ปะวะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ โอเคสวยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยมันจับไปแล้ว เฮ้ยกูเล่นด้านหลัง เฮ้ยกูเล่นด้านหลังได้ เรียบร้อย เอ้ย แข็งอยู่ โอ้โหกูไม่ไหว โอเคสวย ได้อยู่ได้อยู่เหลือมันตัวเดียว ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว เมื่อกี้เราเล่นด้านหลังได้อเลสเตอร์ไปนะแต่ จริงๆเราควรจะได้เอลสูอะแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ว่าวไปนิดนึงไม่นิดหรอกว่าวไปเยอะเลย ไม่งั้นน่าจะเก็บเอลสูได้ละ เล่นไม่ค่อยดีเลยวะ ไม่เป็นไรยังชนะอยู่ สวย จนได้ เรียบร้อย